สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง NiNick และในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงแกะมังงะนะครับโดยเรื่องที่ผมจะเอามาแกะในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่อง Spy Family นะครับผมเล่มที่ แปด แล้ว โดยในปัจจุบันเรื่องนี้นะครับผมก็ออกมาแล้วทั้งหมด แปด เล่มนะผมทั้งฝั่งญี่ปุ่นทั้งฝั่งบ้านเราเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าออกมาชนกันแล้วนะครับผมส่วนฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าเล่มที่เก้าเนี่ยใกล้จะออกแล้วนะผมนะผมเหมือนผมเห็นรูปหน้าปกแล้วนะผมที่เป็นรูปตัวของ น้องแม็กกี้นะครับซึ่งตัวที่ผมซื้อมานะครับผมเป็นตัวที่ทางเออสยามอินเตอร์คอมิกนะครับผมเข้าไป collab กับทางอนิเมะนะครับผมจัดโปสการ์ดพิเศษมานะผมนั่นคือตัวนี้ครับผมนะเป็นโปสการ์ดของตัวคุณแม่ยอนะครับผมนะซึ่งทางฝั่งญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าที่ผมไปอ่านมาในกลุ่มของ Spy Family นะเขาเอาไปเทียบกับของฝั่งญี่ปุ่นดูนะครับผม คือฝั่งของเราเนี่ยสีจะค่อนข้างที่จะซีดกว่านะผมคือสีของโปสการ์ดของฝั่งญี่ปุ่นเขาอะจะค่อนข้างที่จะมีความสดกว่านะครับผมและรูปภาพเนี่ยก็จะซูมเข้าไปใกล้กว่านี้อีกนะครับผมนะส่วนอีกใบหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของแฟรงกี้นะครับผมนะซึ่งถ้าใครที่ไม่ทันรอบที่มาแถมเออของใบคุณแม่ยอนะผมก็จะ ได้ใบนี้แทนนะครับผมนะมันจะมีอีกรอบนึงนะผมที่จะได้ใบของแฟรงกี้อย่างเดียวนะครับผม นะก็ เป็นแนวตั้งนะผมนะถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับผมนะเอาจริงผิววัสดุอะไรต่างๆขนาดก็พอๆกันเลยนะผมสำหรับสองใบนี้ทีนี้เรามาดูของฝั่ง ตัวเล่มบ้างนะครับผมนะผมเอาโพสต์ออกไปก่อน นะครับผมนะสำหรับตัวเล่มนะผมนะครั้งนี้ คุณพี่แฟรงกี้เขาก็ได้ขึ้น ปกแล้วนะครับก็คือเอาจริงๆตัวของรูปเล่ม หน้าหลังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมมาต่างเป็นแค่ พวกตัวละครที่จะอยู่หน้าปกนะครับ ถ้าเผื่อเราเปิดไปข้างในเนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นเนี่ยผมมันจะเป็นเหมือนเป็นมุกเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะเอาจริงๆมันก็มี มาแทบทุกเล่มนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็น dialogue ของพี่แฟรงกี้นะผมละเฮ้ยในที่สุดก็ได้ขึ้นปกแล้วโว้ยนะครับผมนะซึ่งก็ดีใจกับพี่แกหน่อยนะครับผมนะปรบมือปรบมือพี่ได้ขึ้นปกแล้วฮะ <laughs> นะครับผมแต่เนื้อหาข้างในจริงๆนะพี่แกโผล่มาอยู่ไม่กี่หน้านะผมนะที่เหลือเป็นเนื้อเรื่องของ ของคุณแม่ยอของรอยของอาเนียนะครับผม นะพี่แกมีนิดเดียว นะครับและข้างหลังก็จะมีเรื่องของ อันเอ่อเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของแฟรงกี้เองนะครับผมนะมีให้อ่านอยู่ข้างหลังนะครับทีนี้เรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น รูปหน้าของครอบครัวนะครับผมครอบครัวฟอเจอร์นะครับผมแล้วก็มีลูกพี่แฟรงกี้กับลุงบอลนะครับผมนะอยู่ข้างล่างเฟรมเล็กๆนะครับผม นะซึ่งสองตัวละครนี้เนี่ยบทในเล่มนี้ค่อนข้างน้อยนะผมนะคือโผล่มาแหละแต่ว่า ไม่ได้เยอะนะครับ โอเคเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นตัวของคุณแม่ยอนะครับผมนะ นี่ครับผมนะก็ดูจากบรรยากาศก็ให้มันสมกับเป็นเออเจ้าหญิงหนามนะครับผม ส่วนจำนวนตอนนะผมก็จะมีอยู่ให้อ่านทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดเก้าตอนนะผมแล้วก็จะมีตอนสั้นอีกตอนหนึ่งแถมเข้ามานะครับผมนะ อืมอันนี้ก็คือเป็นตอนที่ขึ้นเรือมาแล้วนะครับผมนั้นหลังจากทิ้งท้ายไว้ตอนเล่มเจ็ดนะครับผมสำหรับตัวเนื้อหาของเล่มที่แปดนะผมต้องใช้คำว่า เนื้อเรื่องหลักไม่เดินนะครับผมเนื้อเรื่องหลักไม่เดินเลยดีกว่านะผมนะเรื่องหลักจริงๆของเรื่องนี้ก็คือการ เอ่อจัดการเดสมอนด์ใช่ไหมครับผมแต่ว่าตัวของเล่มแปดเนี่ยเนื้อเรื่องหลักไม่ได้เดินไปไหนเลยนะผมมันเหมือนเป็นแบบแวะ side quest ข้างทางอ่ะเออเป็นแบบเนื้อเรื่องของตัวละครอื่นที่อยู่ในปาร์ตี้อะไรประมาณนั้นอ่ะถ้าพูดแบบภาษาแบบเกมๆอ่ะนะ นะผมอันนี้ก็คือเป็นเนื้อเรื่องของคุณแม่ยอนะผมหลักๆเลยนะผมคุณแม่ยอนี่คือเด่นในเล่มนี้ผมใครที่เมนคุณแม่ยอก็น่าจะชื่นชอบกันนะผมนะรวมถึงผมด้วยนะผมผมเมนคุณแม่ยอนะเรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่เมนจริงเนี่ยนะครับผมก็คงไม่ ตื่นขึ้นมากดไอ้โปสการ์ดนี้แน่นอนนะครับผมนะถ้าไม่เมนคุณแม่ยอเนี่ยก็ตัวเรื่องนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะผมก็คือของฝั่งของคุณแม่ยอที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาเด่นแล้วก็เยอะกว่านะผมส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวของ สนธยากับตัวของน้องอาเนียนะครับเนื้อหาของฝั่งยอนะครับผมซึ่งตัวของยอเนี่ยจะต้องมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับชาตี้นะครับผมซึ่งตัวของชาตี้นั้นเนี่ยได้ถูกหมายหัวเอาไว้นะผมเลยทำให้ตัวยอที่เป็นบอดี้การ์ดเนี่ยจะต้องคุ้มครองเธอนะผมไปจนถึงเรือนะผมที่กำลังจะมารับเธอในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับแต่ระหว่างที่ยอนั้นเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ของเธอไปนะผมตัวเธอนั้นก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า ทำไมตัวเธอนั้นเนี่ยถึงจะต้องมาทำงานเป็นนักฆ่าอยู่นะครับผมนะทั้งทั้งที่ตัวของน้องชายเธอก็มีงานทำแล้วนะผมนะตัวของยูริเนี่ยนะผมแล้วเธอก็เริ่มมีงานที่แบบว่า เป็นงานที่มั่นคงแล้วนะผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเป็นนักฆ่าแล้วนะผมนะ ซึ่งในเล่มนี้นะผมก็จะมีคำตอบตรงนี้ให้นะผมว่าทำไมตัวยอเนี่ย ถึงมาเป็นนักฆ่าอยู่นะครับผมในแง่ตัวของการเติบโตของตัวละครเนี่ย ในเล่มนี้นะผมเราน่าจะได้เห็นของยอมากที่สุดแหละนะผมและพวกของซีนบู๊อะไรต่างๆนะผมของยอเนี่ยก็มีให้เราได้เห็นมากขึ้นนะผมนะโดยความที่เธอนั้นเป็นตัวหลัก นะผมประจำเล่มนี้นะครับผมนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวของยอเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นเธอแบบทำงานแบบยาวๆแบบยิงยาวหรืออะไรตอนอะส่วนมากเราจะเห็นแบบไม่กี่ตอนก็จบแล้วนี้นะครับผมนะ คือตัวเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเน้นไปทางสนธยานะผมเวลาเขาทำภารกิจเนี่ยเราจะได้เห็นของฝั่งเขามากกว่านะผมแต่ว่าของฝั่งยอเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นนะผม เอาเป็นว่าในเล่มนี้เนี่ยคุณจะเต็มอิ่มกับภารกิจของคุณยอเขานะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะผมนั่นก็คือตัวของสนธยานะผมหรือว่าลอยนะผมและก็น้องอาเนียนะครับผมนะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ขึ้นมาบนเรือด้วยนะผมด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ย จับฉลาก ได้ตั๋วมานะผมเลยได้ขึ้นมาบนเรือลำนี้นะครับ ซึ่งภารกิจที่ลอยเนี่ยได้รับมานะครับผมนั่นก็คือให้มาพักผ่อนนะผมแล้วก็ดูแลน้องอาเนียนะครับผมในภารกิจนี้เนี่ยสำหรับเขาเนี่ยมันค่อนข้างยากมากนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมนะเราก็ได้ได้เห็นแบบสนธยาแบบคิดไปเรื่อยอ่ะเออครับผมปกติเราจะเห็นแบบพี่แกมาดเท่มาตลอดนะผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแบบพี่แกแบบโลกนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดนะครับแล้วก็คิดไปเรื่อยว่าแบบเฮ้ยอาเนียไม่พอใจอะไรหรือเปล่าฉันต้องควรทำยังไงอะไรพวกเนี้ยส่วนของน้องอาเนียนะครับผมนะซึ่งตัวน้องเนี่ยด้วยความที่อ่านใจได้นะผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ยก็ได้เห็นยอนั้นปฏิบัติภารกิจอยู่นะผม ตัวน้องเนี่ยอยากจะช่วยนะผมก็เลยพยายามที่จะสลัดลอยนะผม ให้ออกห่างจากเธอนะผมเพื่อที่เธอเนี่ยเนี่ยจะได้ไปช่วยแม่ของเธอนะครับผมแต่ว่าตัวของลอยนั้นเนี่ยที่ได้รับภารกิจให้มาพักผ่อนและดูแลอาเนียนะผมเขาก็พยายามใกล้ชิดกับอาเนียให้ได้มากที่สุดนะผมพยายามดูแลเธอนะผมนะซึ่งตัวของน้องอาเนียพยายามออกห่างส่วนลอยเนี่ยพยายามเข้าใกล้นะผมมันก็เลยกลายเป็นเรื่องวุ่นๆนะผมของสองพ่อลูกคู่นี้นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ามาขายขำอ่ะคู่เนี้ยในในเล่มเนี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเนื้อหาหลักๆใน Spy Family เล่มที่แปดนะครับผมนะซึ่งก็มีสิ่งที่ผมจะพูดเพียงเท่านี้แหละครับผม ก็เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับผมสำหรับครั้งนี้ม้าที่ว่าแน่ก็ต้องแพ้กับลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ